เป็นวันแรกที่เราจะพาติ๊ปิ๊มาเดินตลาดนะครับ
เข้าเข้าตรงไหน
ฮะ ติ๊ปิ๊ขอดูหน้าหน่อย นี่ติ๊ปิ๊มาเที่ยวตลาดเหรอหาของกินเหรอ
เออ
อย่าให้หลุดมือนะเดี๋ยววิ่งหายเข้าป่า
เอาเอามือเชือกจับไว้นะลูก
ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน บรรยากาศตอนเย็นนะครับแดดลมลมตก เป็นตลาดของกิน ติ๊ปิ๊หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยเย้ถ่ายคลิปอยู่นะโบกมือหน่อย ขาสั้นๆโบกหน่อย <laughs> โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ไปหาของกินกัน มีหุ่นเหล็กด้วย
พอมีที่ให้นั่งด้วย
อ๋ออ๋อมีที่นั่ง อ่าติ๊ปีว่าไงตื่นเต้นไหม มาเที่ยวตลาดครั้งแรกเหรอ <laughs> เออนู่นไงตลาดข้างในปะ ไปไปไปดูกัน ถึงแล้วทางเข้า ตลาดเศรษฐีนะครับ ตลาดเศรษฐีเขาก็จะมีจุด วัดไข้ก่อนก่อนเข้าตลาดนะครับ เราฝันอยากกินน้ำมะพร้าวปั่น มะพร้าวสดๆทีวีไปโน่นแล้ว อะไรอะบัวลอยกะทิสด
คือมองหน้าด้วย
ของหวาน
จ่ายเงินด้วยนะ
มะพร้าวปั่น จริงๆแล้วไม่ได้ติ๊ปิ๊คนเดียวนะครับข้าวหลามกับข้าวก่ำก็มาด้วยนี่ ไปฉีดวัคซีนมาก็เลยมาแวะตลาดอยู่ข้างๆข้างๆคลินิกนี่เอง ไม่รู้จะไว้ไหนอะเลยต้องหิ้วลงมาด้วย
นี่ไงพ่อ พ่อเอาปะ
อะไรอะ ยำหมึกแล้วแต่
แม่มีไข่หมกแล้วไง
อ่างั้น
ห้าสิบบาทเองนี่ เอาพ่อเขาคอร์สอยู่ ไม่เอานี้ เอาเอาเอาชุดสิบไม้ค่ะ
เตะ ติ๊ปิ๊
กลัวกลัว มันกลัวมันตื่นเต้นนะ
กลัว กลัวไม่เคยออกจากบ้านคนเยอะๆเงี้ย
อืม ขนาดที่คลินิกยังกลัวเลย
ติ๊ปิ๊
เออ กลัวตัวสั่นตัวสั่น
ก็เป็นตลาดของกินนะครับ อุ้ยเกาหลีก็มี เอาเอาดิ้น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 ตกใจตกใจ แมงทอด น้ำมะนาว คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะตอนนี้ เพิ่งจะ หกโมงเย็นเอง Bread Box ตรงนี้ก็จะเป็นลานนะครับเป็นลานที่เขาทำไว้ ให้คนที่ เดินตลาดได้ของกินมาแล้วเนี่ย ก็มานั่งกินในลานเนี่ยเขาจะมีที่นั่งให้แบบนี้ครับ นี่ อ่าจะมีแผ่นกรอปูพื้นให้นั่งแบบนี้เลยซื้อของมานั่งกินได้ ไหนเราได้อะไรกันมามั่ง
ปลาไข่แล้วก็อันนี้อะไรไข่ไข่หมึก
ปลาไข่ไข่หมึก
ไข่หมึก
โอ้แล้วก็ น้ำมะพร้าวปั่นแล้วก็อันนี้
หมูเตะ หมกเตะหมกเตะ
อันนี้คือ หมูเต๊ะอือหือ โอเค เดี๋ยวเรานั่งกินกันนิดนึงอ่ะ ปิ๊ปิ๊เป็นไง ปิ๊ปิ๊เป็นไงลูกตื่นเต้นใหญ่เลย น้องก็อยู่เนี่ย อากาศยามค่ำนะครับ มีร้านชาบูบุฟเฟ่ด้วยแล้วก็เป็นโซน ปิ๊ปีจะกลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายจบคลิปแล้วนะกลับบ้านแล้วนะ บาย